อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อ๋อ <laughs> ที่นี่เพชรสยามสตาร์กรุ๊ปครับ เป็นร้านแบบว่าเกี่ยวกับ เครื่องดนตรี เกี่ยวกับกล้อง เกี่ยวกับหลาย ๆ อย่างเลยครับ ร้านใหญ่มากครับ คุณนุกแนะนำมา แกแบบว่าแกซื้อพวกเครื่องดนตรีอะไรก็ที่เนี่ยครับ ทีนี้แกก็บอกว่ามันมีเรื่องอื่น ๆ ด้วยนะ มีเรื่องกล้องเรื่อง หลาย ๆ อย่างครับ นี่วันนี้มาดูวันนี้ครับ switcher คือไลฟ์สดมันปัญหามันเยอะมากเลยฮะ มันเริ่มแบบมันช้ามันมันช้า กระตุกมันอะไรหลายอย่างมากเลยฮะ คงต้องใช้เครื่องช่วยแล้วล่ะ ไอ้เครื่องนี้ครับมันทำให้แบบว่าเราต่อกล้องได้หลายกล้อง เราต่อภาพจากคอมมาก็ได้ การไลฟ์จะ smooth ขึ้น จากที่เริ่มทำกันแบบว่าสบายๆ ตอนนี้ในที่สุดเราก็ต้องใช้เทคโนโลยีครับ แล้วนี่รุ่นใหม่เลยนะครับเนี่ย โหฟังก์ชันเยอะมากเลยครับทำได้หลายอย่างมากครับ มันจะเป็นตัวที่ต่อแยกแล้วทำให้แบบ ใช้ได้หลายเครื่อง อ่าแล้วก็มันก็แยกกัน อ่าการใช้เน็ตมันก็จะเบาลงนะเพราะว่ามันแยกเครื่องกัน การไลฟ์จะ smooth ขึ้นครับ